เข้าช่อง ป้าคำใสกกอกนะคะ
เปียกเนี้ยถอดเกิบ ตีนแล้วเปียก
เปียกเท่าไหร่เนาะ
ต้องใส่เกิบ
ฮ้อนคันอันนี้นะเด็กน้อยเขาก็ไม่ไหว
จุดเลยแม่ผู้ใหญ่ แม่กระไพเด้อยู่นั่นนะ แต่ถ้ากระไพให้เจเล่แน่ นั่งไง ตาแดงนะไม่มีไฟอย่าไปใกล้
<laughs>
เอ้ย คนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนดูสามสิบสามนะคะ มาหน่อยแท้คนเบิงไปเบิงผู้ใด ไปเบิงสาวงามไผเด้เนาะ
จาก สาวงามยายสมอนบ่
จำลองจากเดนมาร์กค่ะ ปกติป้าพอล่าทำงานวันเสาร์เหรอคะ วันเสาร์ไม่ใช่อยู่โลกป้าพอล่า
หนูนะ แต่งชุด ไปแต่งชุดเขียว เออ ลำพร้อมสามสิบห้าคน อันของแม่ผู้ใหญ่นี่ลำก่อนไม่ได้ เจ้ามา อันนี้ค่อยขอให้
มันมีคนแจ้งไป YouTube ลบเลย มันน่าจะตรวจสอบก่อน
เอาเอาพ่อพ่อ จับให้หน่อยอันนี้
มอเตอร์ไซค์วิบาก
จับแล้วไปทางไหน
เกี่ยวกับเพศ โป๊เปลือย
ครับขณะนี้ก็อยู่กับช่องป้าคำใสกกอกนะครับกำลังถ่ายคลิป
โฆษณาเข้านานมาก ยอดวิว สามพันหก โฆษณา
นี่ก็จะเป็นมีการนะครับเตรียมลำครับการลำ
มันช้ามาสามสี่มื้อแล้วครับมันประมวล
อืม
โฆษณานานเข้า
ประมวลผลช้าใช่ไหม
บางคลิปมันสองสามชั่วโมงก็ยังบอกบอกขึ้นเกี่ยวให้
คุณรัตนาสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะนี่เป็นช่องใหม่ของเรา อ๋อแล้ว
จะเอาตรงนั้นมันจะเอาตรงนี้
ช่องเก่ากำลัง
อันสบายน่ะที่ค่อยเอาไปให้เจ้าไม่เอา
สอบอยู่นะคะ
ไอเดียมันก็มาเอาตรงนี้อีกค่อยเอาไปให้เจ้าเลยได้สบายน่ะ เออค่อยให้เจ้าเลย
ค่อยรู้สึกว่าไอเดียเอา
ไม่ใช่ของไอเดียก็มาในนี้ไง
เอ่อคุณที ทีรัต ทีละอะไรเนี่ย คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คุณบ้าหรือเปล่าคาฟูบิ๊กซีอะไรของคุณเนี่ยไม่เข้าใจ ได้แล้วจ้าคุณรัตนา รัตนาหรือเปล่า นามสกุล ค่ะ
นี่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  ติดให้พี่เด้อนี่
นี่น่าจะกำลังเตรียมรำของชุดแดงอยู่ ดันดันหน่อยจ้ะสองพันห้าร้อยไลค์ค่ะสองพันห้าร้อย
ไปหาอะไรอีกน้ำมนต์ เออแม้นน้ำมนต์นะ
เขียวมีเบนซ์ไหม
ฮะ
เขียวมีเบนซ์ไหม
ชุดเขียว
เออ รายชื่อของเจ้า
ไม่มีแต่ว่า ฮะไม่มีไม่มีแต่ว่าอยากรำก็รำได้ นั่นมีชุดไหมเจ้า
ไม่มีก็เอาชุดเนี่ยแต่ว่าลำนี้ลำให้ใคร
รำให้แม่โนอันดำให้ คุณติ๊ก น้องแม่นก
เอาก็ไม่มีรายชื่อก็ไม่ลำนะถ้าลำแบบไหน
มันรำได้ของค่อยนะ ของ
สรุปว่าลำของใครมั่งมีป่ะพี่
อันนี้นะยืดเลยเนาะอันไม่ไม่ใช่อันนี้นะ ค่อยนะของเขาอันนี้นะชุดเขียวนะลำให้ค่อย แล้วก็แก๊งจำปาสมทบกัน
ก็ลำกับเจ้าใช่ไหม
เออนั่นแหละอันนี้ลำของแม่ผู้ใหญ่
แล้วก็ลำเสร็จแล้วก็ของค่อยก็จะพาแก๊งจำปาลำเป็นคนเลย
เออ
อ่า
แรงเขาลำเป็นชุดของมันละห้ามันลมลวด
จ้า
เอาลวดเลยนะ
ของห้ามไหน
ย่าย่าลวด
มาดูมา
ให้ของค่อยนะค่อยละเอ็ดแยกอันลำนี้แล้วก็อันแปดคนกับเป็นลำคุณแปดคนของค่อย
ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วบอกของเจ้านะ
อันหยัง
อันได้ซื้อบ่เยอะเอาละลากับอันนั้นเฮานำ
โอ้มันเป็นเฉพาะแก๊งจำปาค่ะเขาเน้นมาเฉพาะแก๊งจำปาเด็กๆ
ผู้เดียว
ผู้ใหญ่จากบ้านคำใส
ฮะ
นี่ผู้ยิ่งได้บนละน้ำมนต์มาเลย
อันชุดแดงชุดเขียวดำพร้อมกันบ่ครับ
บ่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 คนละอัน
แดงก่อนเนาะ
แยกบ่อันนี้ก็ แยกเป็นกลุ่มบ่
เป็ดเอ้ยส่งเถอะ
สสองเธอก็
มานั่งแมวนี่ลูกโอ้เดี๋ยวเพียงเดียว
เอ้าแม่ผู้ใหญ่ขอพรแล้วบ่ เดี๋ยวก็จะตีให้โด่งดัง
ยับไปสมอนยับไปผูกเจ้าน่ะไปชนผูก
สาธุขอให้โด่งดัง
รอบเดียวครับเป็นเลยนะบอกเดี๋ยว พูดอยู่เฮ้ย
เอาสี่คนหรือห้าคน
เพลงนั่นพูดอยู่
พะเท้า
เพราะว่า
เอาสี่
หนู
มันแปด
คน
นะ
สี่มันแปดคนค่ะยาย
นับละสี่
ไม่ใช่สีนั้นพลิกออกมา
โอเคสี่ก็สี่มา
ไปมาต่อย ขอเพลงแน่
โอ้ยอันนี้เราบอกเอาของเจ้าของมา
เอา ลำโพงยังหมดมาลำโพงนี่ว่า
มันลำโพง
มันระเบิดข้างหน้า
ปิดเสียงนะของเจ้านะ
เอาวางแขนมึงดูหัก เออเดี๋ยวจะเออนั่นหน่อยเออสมอนก็ขยับไปจะมานะได้กันละ
เออ
อ้าวนะโมตัสสะ
หนู หนู
โอ้แมทลูกพ่ออยู่ ไปเอาแมทไปลูกไป
นั่น นั่นแปลกล้องพี่มาไว้ฝั่งนี้ให้ได้ไหม
คุยคุยกันหนูวะ
จ้ะ
ทำไมนะ
แปลกล้องพี่มาฝั่งนี้ได้ไหมตรงนั้นก็
แม่อาม่า
เอาเอาแล้วเนี่ย
เห็น เห็นนั่นเห็นชัด แม่มันได้เนาะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่
เท่านั้นล่ำทีหลังบอก
องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
เขาลำอีกเทื่อนึงเพราะว่าแปดคน
เทละสี่
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ได้เดี๋ยวหนูดูให้ก็ได้ไม่ต้องกลัว
โอ้ค่อยดูอยู่นี่ ค่อยไม่ได้ไปล้ำ
เราไม่ได้ไม่ได้ลำหรอก
รอบหนึ่งหก
ไม่รู้ถึงเวลายายไม่อยู่
รอบที่สอง
คลิปนี้ก็ จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์